สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/3วันนี้พวกเราจะมานำเสนอรายงานภาษาไทย เรื่องคำกริยา คุณครูที่ปรึกษาการทำรายงาน คุณครูรัชนีวรรณเอื้อประชา ตัวแทนการนำเสนอ 1. เด็กหญิงรัชยาพิลาพันธ์ 2. เด็กหญิงชลากรดวงเดือน 3. เด็กหญิงณภพัฒน์โสธาพัฒน์
สวัสดีค่ะ
4. เด็กหญิงวิภาสนีเดือนแสงรัศมี
สวัสดีค่ะ
5. เด็กชายธนาโชชนะอักษร 6. เด็กชายพัชรพลจวนจันทร์ และดิฉันเด็กหญิงกวิธิดาคำแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เรื่องคำกริยาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/3 2. เพื่อฝึกสร้างกระบวนการเรียนรู้ รูปแบบ Active Learning ในกิจกรรมประกอบสื่อการเรียนการสอนคำกริยาค่ะ
คำกริยาคือคำที่แสดงอาการของนามหรือสรรพนามแบ่งออกเป็น4ชนิด
1. อกรรมกริยา คือกริยาที่ไม่ต้องการกรรมารับข้างท้าย เพราะมีใจความครบบริบูรณ์แล้ว ได้แก่ นั่ง นอน ยืน เดินไป พูด บิน พัด ไหลค่ะ หัวเราะ 2. วิกการหกริยา คือกริยาที่ต้องอาศัยเนื้อความของวิกการกที่อยู่ข้างท้าย จึงจะได้ความสมบูรณ์ได้แก่ เหมือน คล้าย เท่า คือ ดังค่ะ
3. สกรรมกริยาคือ กริยาที่ต้องการกรรมารับข้างท้าย จึงจะได้ความสมบูรณ์ได้แก่ เขียน ตี จับ ไล่เปิดอ่านและอื่นๆ 4. กริยานุเคราะห์คือ กริยาที่ใช้ประกอบหรือช่วยกริยาสำคัญในประโยคได้แก่ กำลัง พึ่ง ต้อง น่า จัก จะ ถูก จง คง เคย พึง ควร ย่อม ยังค่ะ
สำหรับกลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอรายงานเรื่องคำกริยาเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ